สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่องทองพูน ใส่ละแครอท สิได้เอาบักหุ่งไปให้มันกิน แครอทไม่มีอีกแล้ว น้องตาย บรรยากาศเช้านี้ครับ ลมวอยๆ พี่น้อง เหมือนจะมีพายุเข้านะครับ
สิกัดติล่ะ
มันตกใจ
มีสัตว์บ่
เอาแบบนมมา
กะเพราเป็นเมนูดั้งเดิมที่ต้องกิน กินได้ ปกติผัดกะเพรา แต่ยังบ่เป็นกะเพราเลย อะไร กะเพราไหม ไอ้จิ้มนม
บรรยากาศเช้าครับ ลมเย็นดีครับพี่น้องมื้อนี้ ตื่นเช้ามาลมเย็นเย็นพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮามื้อนี้ไปขอนแก่นนะครับ บ่ได้เดินทางกลับมาบ้านนะครับมื้อนี้ เมื่อคืนถ่าเสื้อครับ รอรับเสื้อนะครับ เขามาส่งเสื้อพี่น้อง มาฮอดตี 2 ครับ <laughs> พุ้น มาฮอดตี 2 ครับพี่น้อง ยังค่อยได้นอน ถ่ารับโทรศัพท์เพิ่นแหม เพราะว่าเพิ่นมา เพิ่นโทรหานะครับ ถ้าเพิ่นมาฮอดตี 2 ครับพี่น้อง ยังค่อยได้นอนมาฮอด เลยบ่ทันได้แพ็คนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มแพ็คเช้านี้นะครับ และจะทยอยส่งนะครับ เริ่มแพ็คแล้วทยอยส่งนะครับพี่น้อง เช้านี้ จะส่งให้หมดภายในวันที่ 13 นะครับ มื้อนี้กับมื้ออื่นนะครับ จะส่งให้หมดนะครับพี่น้อง สำหรับเสื้อที่ยังเหลือบ่ทันได้จัดส่งนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องที่มีให้กับอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับเนาะ สำหรับมาลัยทิพย์นะครับ มาลัยทิพย์น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เฮ้ย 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 มาลัยทิพย์ที่พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีมอบให้น้องนะครับ ฝากผ่านบ่าวโทนนะครับ ก็มอบให้น้องอุ๋งอิ๋งมื้อวานนะครับ ยอด 8080 นะครับ พี่น้องก็ได้มอบให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับ สำหรับผู้ใดที่สนใจเสื้อนะครับ พี่น้อง คอปก รอเคลียร์ชุดนี้หมดแล้วนะครับ จะเปิดจองอีกรอบหนึ่งนะครับ การเปิดจองรอบนี้จะเป็นหมายเลขบัญชีใหม่นะครับ เป็นหมายเลขบัญชีใหม่ แต่ว่าชื่อของบ่าวโทนคือเก่านะครับ ชนธนัท แต่เป็นหมายเลขบัญชีใหม่นะครับ เป็นบัญชีใหม่นะครับ ให้พ่อๆ แม่เอฟซีทักมาสอบถามได้นะครับ หลังจากสงกรานต์นะครับ หลังวันหยุดสงกรานต์นะครับ ประมาณวันที่ 17 ประมาณวันที่ 17 นะครับ เฮาสิเปิดจองนะครับ เสื้อรุ่นแรกของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เสื้อคอปกนะครับ เสื้อโปโล ที่เฮาเปิดจำหน่ายรอบแรกนะครับ เป็นแบบเดิมนะครับ สีเดิม รุ่นเดิมนะครับ แต่ว่าเปิดจองให้พ่อๆ แม่เอฟซีที่ต้องการนะครับ จะเก็บสะสมรุ่นแรกนะครับ หลังจากที่เฮาเปิดจำหน่ายรอบแรก รอบหลังสงกรานต์แล้ว รุ่นต่อไปจะเป็นแบบใหม่นะครับ แบบใหม่สีใหม่ จะเป็นรุ่นที่ 2 นะครับ สำหรับเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จะทำเป็นรุ่น เป็นรุ่น เป็นแบบใหม่ไปเรื่อยนะครับ สีใหม่ไปเรื่อย ตามที่พ่อๆ แม่เอฟซีต้องการนะครับ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะมีทีมงานหลังบ้านนะครับ สามคน แล้วก็จะมีลูกนาเดียนะครับ บ่าวอีสานนะครับ ที่คอยแพ็คเสื้อซอยนะครับ เพื่อที่จะจัดส่งให้ท่านพ่อๆ แม่เอฟซีเนาะครับ มื้อหนึ่งสองมื้อนี่นะครับ วันที่ 12 วันที่ 13 นะครับ และผู้ใดที่ต้องการลายเซ็นก็รอวันที่หลังสงกรานต์พุ้นละพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้น้องบ่อยู่นะครับ แต่ว่าเฮาสิจัดส่งให้ มีรูปพร้อมลายเซ็นนะครับ ที่น้องเซ็นไว้มื้อนั้น ยังบ่ทันได้ แจกให้นะครับ ยังบ่ทันได้ ก็คือเอาไว้แจกไปกับเสื้อมื้อนี้แหละครับพี่น้อง อาจสิได้บ่ทั่วถึงนะครับ เพราะว่ารูปที่เฮาเฮ็ดมารอบแรกบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ กะมีรอบหน้าครับ รอบต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ที่น้องจะเฮ็ดเป็นรูปถ่ายพร้อมลายเซ็นออกมาไว้นะครับ ให้พ่อๆ แม่ FC ได้ครอบครองเป็นของที่ระลึกนะครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ เช้านี้เป็นเช้าวันศุกร์นะครับ เช้าวันศุกร์ที่ 12 นะครับ อากาศดีดีพี่น้อง ลมวอยๆ นะครับนี่ กะพรุ่งนี้นะครับ มื้อนี้ก็หลายๆ บริษัทนะครับ ก็ได้หยุดงานกันหมดแล้วนะครับ เพื่อให้พนักงานมีเวลาอยู่กับครอบครัวนะครับ เป็นวันครอบครัววันสงกรานต์นะครับ มื้ออื่น 13 14 15 นะครับ ก็เป็นวันหยุดประเพณีสงกรานต์ไทยนะครับ เป็นวันปีใหม่ไทย 3 มื้อนะครับ วันที่ 16 ก็สิเป็นวันชดเชยของหลายๆ บริษัทนะครับ เปิดงานอีกเทื่อนึงก็วันที่ 17 18 พุ้นละ หยุดพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ วันหยุดสงกรานต์กับวันหยุดปีใหม่ สิเป็นช่วงเทศกาลที่หยุดหลายมื้อแน่นะครับ ให้พนักงานหรือว่าให้หลายๆ คนได้กลับบ้านพักผ่อนไปหาครอบครัวนะครับ อยู่ต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ นะ สำหรับผู้ใดอยากเล่นสงกรานต์นะครับ อยู่นี่ก็บ่มีคนเล่นนะครับ <laughs> แต่ถ้าอยากเล่นมา เฮาก็สิพาเล่นนะครับ เพราะว่าน้ำมีอยู่ <laughs> สวัสดีวันหยุดของไผหลายๆ คนนะครับ Happy New Year ของไทยนะครับ ปีใหม่ไทยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาหน่อยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ย